ไล่กันมาคนละทิศ ไล่กันมาคนละทาง เชื่อมโยงจิตวิญญาณ ประสานคุณงามความดีเป็นสายน้ำแห่งการสร้างสรรค์ ชีวิตนั้นผูกพันเสรี อย่าให้ใครผู้ใดมาย่ำยี เมืองไทยต้องมีคนดีกลองเมือง
การชุมนุมของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ร่วมกับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.และกองทัพธรรมเพื่อทวงคืนกระบวนการยุติธรรมไทยบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาลยังคงดำเนินต่อไปค่ะโดยมีประชาชนที่เห็นด้วยกับเป้าหมายของการชุมนุมครั้งนี้เข้ามาปักหลักพักค้างและมาฟังปราศัยในช่วงเย็นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยเน้นการให้องค์ความรู้ข้อมูลข่าวสารและปัญญาแก่ประชาชนและผู้ที่มาร่วมชุมนุมแนวใหม่อย่างยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากๆหมดๆโดยมีอาหารและเครื่องดื่มบริการตลอดทั้งวันแก่ผู้มาปักหลักพักค้างด้วยอาหารเนื้อสัตว์ทั่วไปและอาหารมังสวิรัติค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่าในส่วนของอาหารมังสวิรัติของกองทัพธรรมนั้นมีการประสานงานในเรื่องอาหารให้กับผู้ร่วมชุมนุมและผู้ปักหลักพักค้างอย่างไรบ้าง ป้าแขกดินช่วยฟ้าซึ่งปักหลักพักค้างอยู่ที่นี่เล่าให้ฟังว่าเนื่องจากอากาศร้อนดร.ใจเพชรกล้าจนหรืออาจารย์หมอเขียวจึงมีนโยบายปรับอาหารให้เหมาะสมกับสภาพอากาศเพื่อสุขภาพของผู้พักค้างค่ะโดยให้ทำอาหารแนวค่ายแพทย์วิถีธรรมที่ปรับสมดุลแก่ร่างกายแต่ให้ปรุงรสให้ทานง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับอาหารแนวนี้ค่ะ
แล้วก็อยากให้พวกเราอย่าท้อแท้เพราะว่านี่คืองานสำคัญของประเทศชาติ ถ้าเราไม่เปิดเผยความจริงไม่มาช่วยกัน ให้ข้อมูลเรื่องความยุติธรรมที่จะให้กับคนไทยลูกหลานเราจะอยู่อย่างไรก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะและตอนนี้เราแน่นอนแล้วก็คือ ผักทุกส่วนนะอาก็ส่งมาส่วนหนึ่งนะคะจิตอาสาทุกสวนป่าที่ปลูกผักทำอยู่ให้ส่งมาได้เลยทันทีหรือแม้แต่จิตอาสาหรือแม้แต่ผู้ที่เคยเข้าค่ายและปลูกอยู่แล้วปลูกกินเองสามารถส่งมาได้เลย จะไร้สารทั้งหมดเกือบ 100% เห็นอานู่นอานี่มาก็ดีใจเห็นอาปีกฟ้าก็ดีใจเนาะ ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าให้กำลังใจไม่ขาดสาย นะคะลำบากไม่มีปัญหาค่ะกำลังใจนี่แหละเรื่องสำคัญเพราะพวกเราชินกับความลำบาก
ในส่วนของกองหนุนอาจารย์สุวรรณาสุมนทาจากชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาหน้า Santi Asoke ซึ่งปีนี้อาจารย์ไม่ได้ไปร่วมงานพุทธาภิเษกที่บวรราชธานี Asoke ค่ะก็ได้เข้ามารับผิดชอบในการทำอาหารถวายแก่นักบวชทำอาหารออกหน้าร้านโดยร้านยังคงขายตามปกติค่ะ หลังจากนั้นก็จะทำอาหารพิเศษปรุงร้อนๆหมุนเวียนไปที่ชุมนุมค่ะเช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำกระเพาะเจก๋วยจั๊บเป็นต้นและหากมีการออกนอกพื้นที่ก็จะทำข้าวห่อไปบริการค่ะ
จริงๆก็ลงชื่อไว้แล้วนะคะ <laughs> ว่าจะไปงานพุทธา แต่ว่าเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนเขาก็เลยบอกว่าให้ช่วยอยู่เถอะ เหมือนว่าเป็นหน่วยสนับสนุนกองทัพธรรมที่ว่าใช่ที่ชมัยมรุเชษฐ์เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีตัวประสานแล้วก็ตัวเตรียมอาหารมาส่งแต่ละวันแต่ละวัน คือมันถ้าคิดว่าเรามีเราจะทำอ่ะ มันทำได้มันอยู่ที่ใจจริงๆถ้าใจมันให้นะมันไม่มีอะไรคำว่ามันเกินความสามารถของเราถ้าเราคิดว่าจะทำนะแต่ถ้าเราคิดไม่ทำเนี่ยอะไรเราก็ไม่อยากทำ <laughs> เราก็ทำไม่ได้ตอนนี้นะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีได้สร้างบารมีด้วย พอได้มีโอกาสทำอาหารถวายนักบวช ที่ไม่ได้ไปใช่ค่ะ จากถวายทำอาหารถวายสมณะจบแล้วก็เลยมาทำอาหารที่ออกหน้าร้านชมรอแล้วถึงจะเตรียมอาหารมาที่ ชุมนุมกองทัพธรรม ก็คิดว่าถึงไม่ได้ไปนะก็เป็น ฟันเฟืองตัวน้อยๆของลูกของพ่อที่ช่วยสารงานต่อให้พ่อ พ่อได้รู้สึกอบอุ่น <laughs> และสบายใจนะ ว่าลูกแต่ละคนก็มี จิตวิญญาณที่รักพ่ออยากกตัญญูต่อพ่อและอยากตอบแทนพ่อให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สำนวนจีนกล่าวไว้ว่ามีเงินจ้างผีโม่แป้งได้แม้ไม่สามารถนำตัวผู้จ้างผีโม่แป้งมาลงโทษได้แต่ก็สามารถเอาผิดกับผีโม่แป้งที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้ค่ะและวันนั้นเราก็สามารถจะจัดการกับผู้จ้างได้ในที่สุดค่ะ ขอขอบคุณกับทุกฝ่ายทุกท่านที่ร่วมกันยืนหยัดในการรักษากระบวนการยุติธรรมการชุมนุมครั้งนี้ขอให้พี่น้องยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากๆหมดๆค่ะ เขาว่ากองทัพธรรมลั่นกรองรบ ก็เพื่อให้ได้พบคนจริงหรือคนจริงทำจริงมีด้วยหรือความสัตย์ซื่อไปไหนในหน้าที่เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่งตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือน สัญญากันไว้อย่างไรขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี